สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ang Pao Channel นะครับ กับตำนานจอมยุทธภูตถังซาน วันนี้อั่งเปาจะมาพูดถึงตอนที่ 136 ตอนเจอตูกูป๋อ และข้อมูลลับของราชวงศ์นะครับ เชิญรับฟังติดตามได้เลยนะครับ ถังซานไม่ได้หลบหลีก เพราะบัดนี้ความสนใจของเขาอยู่ที่เซียวอู่คนเดียวเท่านั้น จากเหตุการณ์ที่เซียวอู่ถูกทำร้ายทำให้ถังซานคนเดิมที่เคยอ่อนโยนและอ่อนน้อมนั้นเปลี่ยนแปลงไป บัดนี้เขาแข็งกร้าวและไม่ยอมก้มหัวให้กับใคร นี่เจ้า หลีกไปให้พ้น เจ้าตาบอดหรือไร เสียงตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดดังมาจากชายผู้ควบม้าอยู่ด้านหลัง เมื่อเห็นถังซานเดินอยู่บนถนนที่ไม่มีแม้แต่จะสนใจสิ่งรอบข้าง ม้าของเขาเข้าใกล้ถังซานเข้ามาทุกขณะ ถังซานเพียงเหลือบสายตามองอย่างเย็นชา ในทันใดนั้นเอง แสงสีขาวก็แผ่ออกมา ทำให้ม้าศึกที่ได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีกว่า10ตัวร้องเสียงหลง บนจมูกพ่นควันสีขาว ส่งเสียงฮึดฮัด เมื่อร่างของมันสัมผัสกับไอเย็นยะเยือก ทำให้การเคลื่อนไหวของมันช้าลงดังเป็นอัมพาต ก่อนจะไถลร่างพุ่งตรงไปที่ถังซานอย่างควบคุมไม่ได้ ฮึก ถังซานเค้นเสียงเย็นชา มือซ้ายตวัดจับไปที่หางม้า ส่วนมือขวาซัดหมัดเปี้ยงเข้าไปที่ศีรษะ เสียงระเบิดดังสนั่น เนื่องจากการโจมตีอย่างกระทันหัน ทำให้ร่างม้าศึกตัวแรกถูกหยุดชะงัก ศีรษะถูกระเบิดออกเป็นชิ้นๆ พร้อมกันนั้นม้าตัวที่เหลือก็ถูกพลังอันมหาศาลโจมตีจนร่างถอยกรูดออกไปหลายเมตร ส่วนคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่กระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง สิ่งที่ถังซานปล่อยออกมาคือเขตแดนเทพสังหาร เนื่องจากเขารวบรวมพลังไว้ที่หมัด ดังนั้นเขาจึงสังหารเพียงม้าตัวเดียวเท่านั้น ส่วนคนที่ขี่มันกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง กลับบังเกิดเสียงฮือฮาขึ้นในทันที เพราะทหารม้าทั้ง10นี้คือทหารม้ารักษาพระองค์ของกรมทหารรักษาพระองค์แห่งจักรวรรดิเทียนโต ซึ่งเป็นทหารหลักและถูกคัดเลือกมาเป็นพิเศษ ระดับหัวหน้ารุ่นเยาว์ล้วนแล้วแต่เป็นวิญญาจารย์ทั้งสิ้น สำหรับจักรวรรดิเทียนโต สิ่งที่ขาดคือวิญญาจารย์ คนเหล่านี้คือกลุ่มชนชั้นสูงของจักรวรรดิเทียนโต ถังซานดึงร่างของทหารรักษาพระองค์คนนั้นลงมา ซึ่งเขาต่อต้านได้เพียงชั่วครู่ เมื่อปะทะกับพลังที่ถังซานปล่อยออกมา เขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง กลุ่มทหารรักษาพระองค์ทั้งกลุ่มต่างตกอยู่ในความสับสน แก พวกเจ้าฆ่ามันให้ข้า เสียงตวาดดังออกมาจากชายที่อยู่ในมือของถังซาน เขาปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาในทันที เมื่อมองไปที่คนคนนี้ ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะตะลึง เขาเป็นคนเดียวในบรรดาทหารที่ไม่สวมชุดเกราะ แต่กลับแต่งตัวอลังการ อายุประมาณ 30 ปี ถังซานจดจำคนนี้ได้ในทันที ชายคนนี้คือองค์ชายคนที่สี่ของจักรวรรดิเทียนโต นามว่าเสวียเปิง แม้อายุของเขาจะมากแล้ว หากแต่ด้วยบุคลิกอันโอ้อวดนั้นไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกรังเกียจวาบขึ้นในดวงตาของถังซาน คนผู้นี้แม้จะเป็นถึงองค์ชายเช่นกัน หากแต่เมื่อเทียบกับองค์รัชทายาทเสวียชิงเหอแล้ว ช่างแตกต่างกันยิ่งนัก เสวียเปิงปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมา สองเหลืองสองม่วง วงแหวนวิญญาณสี่วงปรากฏขึ้นรอบๆร่างกายของเขา อันดับเพียง 40 เมื่ออายุได้ 30 ปี แม้ว่าเขาจะได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจังในเวลาต่อมา แต่ในชีวิตของเขาก็ยังคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปถึงระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ ถังซานลูบไล้ขนของเสี่ยวอูในอ้อมแขนของเขาอย่างนุ่มนวล ไม่มองไปที่คนเหล่านี้อีก ทำราวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลยสักนิด ทหารรักษาพระองค์คลานขึ้นมาจากพื้นอย่างรวดเร็ว ล้อมรอบเสวียเปิงเอาไว้ จากนั้นจ้องมองถังซานด้วยความระมัดระวัง สีหน้าของเขาแสดงถึงความประหม่า แม้ว่าถังซานจะไม่ได้ใช้พลังวิญญาณและเจตนาในการสังหารจากหมัดที่ระเบิดเมื่อครู่ แต่กระนั้นยังคงทำให้ทหารเหล่านี้ถึงกับสั่นสะท้าน แม้ทหารรักษาพระองค์เหล่านี้จะหยิ่งผยอง แต่ก็ยังไม่กล้าทำอะไรวู่วาม พวกเขาไม่มีใครปรารถนาจะมีชะตากรรมเดียวกับม้าศึกตัวนั้น การที่จะเข้ามาเป็นทหารรักษาพระองค์ของจักรวรรดิเทียนโตได้ พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นทหารผ่านศึกในสนามรบจริง แต่ความรู้สึกที่ถังซานมอบให้กลับทำให้เขารู้สึกคล้ายดังคนที่คลานออกมาจากภูเขาแห่งซากศพ จิตวิญญาณแห่งสังหารอันเย็นยะเยือกดุจดั่งน้ำแข็ง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะสามารถ เจ้าพวกขยะ จัดการมันสิ เสวียเปิงตวาดเสียงดังอีกครั้ง ในที่สุดก็มีทหารองครักษ์คนหนึ่งขยับมาล้อมถังซานเอาไว้ ส่วนคนที่เหลือจึงขยับร่างตาม ถังซานมองคนเหล่านี้ด้วยแววตาเย็นชา พวกเขาเพียงล้อมถังซานเอาไว้ แต่ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เนื่องด้วยเขตแดนเทพสังหารทำให้ไม่อาจขยับร่าง ทั้งยังรู้สึกอึดอัดราวกับถูกดึงอากาศออกไปจากร่างกาย ทางด้านเสวียเปิงเองก็กำลังจะเคลื่อนไหวเพื่อจู่โจมถังซาน แต่ชั่วขณะนั้นมือใหญ่ก็ตบลงที่บ่าของเขา พลันยับยั้งพลังวิญญาณของเขาเอาไว้ ถ้าเจ้าไม่อยากตายก็จงปล่อยให้ข้าจัดการ เสียงของผู้สูงวัยดังก้องอยู่ข้างหูของเสวี่ยเปิง เมื่อได้ยินเสียงนี้ร่างกายที่ตึงเครียดของเสวี่ยเปิงก็ผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด ถังซานก็หยุดการเคลื่อนไหวทันที ดวงตาคมเผยแววบางอย่างขึ้น ผู้อาวุโสคนหนึ่งปรากฏตัวที่ด้านข้างของเสวี่ยเปิง เสื้อคลุมยาวสีเขียว ผมหงอกยุ่งเหยิง เพียงแค่ยืนนิ่งก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แรงกดดันมหาศาลทำให้ถังซานรู้สึกหายใจไม่ออก ผู้อาวุโสชุดเขียวจ้องมองถังซานอย่างเย็นชา แต่ความประหลาดใจในดวงตาของเขาไม่สามารถปกปิดได้ กลิ่นอายของรุ่นเยาว์ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เป็นพลังที่รุนแรง และด้วยพลังวิญญาณที่อยู่ในหมัดนั้นก็ค่อนข้างรุนแรงเช่นกัน ในความประทับใจของเขา นี่ไม่ใช่สิ่งที่เด็กจะมีได้ ถังซานวางเสี่ยวอูไว้ที่ไหล่ซ้าย พร้อมกับยกมือทั้งสองข้างขึ้น ใจกลางฝ่ามือของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีฟ้าคราม แดงโลหิตและประกายทองของจักรพรรดิเงินคราม ส่วนมือด้านซ้ายค้อนห้าวเทียนปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า เมื่อผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเขียวเห็นถังซานยกมือขึ้น ร่างของเขาก็เปล่งแสงสีเขียวออกมา แต่เมื่อเขาเห็นวิญญาณทั้งสองชนิดที่ปรากฏในมือของถังซาน ดวงตาของเขาก็หดตัวอย่างรุนแรง พลางมองไปที่เด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ท่านปีศาจเฒ่า ไม่พบกันนาน ถังซานยิ้มเล็กน้อยพลางถอนหายใจเบาๆ บุคคลที่ปรากฏตัวด้านข้างของเสวี่ยเปิงคือพรหมยุทธ์พิษตูกูป๋ออย่างแน่นอน ตูกูป๋อมองไปที่ถังซานด้วยความตกใจ นี่เจ้า ถังซานยิ้ม นี่ยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าข้าเป็นใครเช่นนั้นหรือ ทันใดนั้นใบหน้าของตูกูป๋อก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที แสงสีเขียวที่หายไปปรากฏขึ้นอีกครั้ง ภาพร่างกระพริบหายไปชั่วขณะ ก่อนจะพุ่งเข้าไปที่ถังซาน ในฐานะราชทินนามพรหมยุทธ์ ความกดดันที่เขามอบให้ถังซานนั้นชัดเจน ในขณะที่ถังซานถอนวิญญาณยุทธคู่กลับคืน เขาก็รีบถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ก่อนจะสะบัดข้อมือขวาไข่มุกสีแดงทองขึ้นมา หากเป็นคนอื่นเมื่อเห็นไข่มุกนี้อาจจะไม่นำพาและใส่ใจ หากแต่สำหรับพิษเฒ่าเช่นเขากลับมองราวกับถูกผีหลอก ร่างของเขาถอยกรูดไปด้านหลังด้วยความเร็วมากกว่าเดิมทั้งถึงสองเท่า แสงสีเขียวรอบตัวอ่อนลง ใบหน้าแสดงสีหน้าหวาดกลัว สิ่งที่ถังซานดึงออกมาคือลูกกลอนปราณอสูรของสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ งูตะวันเพลิง10หงอน ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถดูดซับพิษได้ มันยังมีฤทธิ์ยับยั้งงูทุกชนิดได้ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าวิญญาณยุทธ์ของตู๋กูป๋อจะเป็นจักรพรรดิอสรพิษมรกต แต่เขาก็ยังคงได้รับอิทธิพลมหาศาลเมื่ออยู่ต่อหน้าสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ งูตะวันเพลิงสิบหงอน การเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหันนี้ทำให้ตู๋กูป๋อไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องถอยหนี แม้ในฐานะราชทินนามพรหมยุทธ์ เขาก็ยังคงหวาดกลัว การจ้องมองของถังซาน ของเขาเปลี่ยนไปในทันที อันที่จริงถังซานไม่จำเป็นต้องดึงลูกกลอนปราณอสูรของงูตะวันเพลิงสิบหงอนออกมา แม้ว่ามันจะยังเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาชนะตู๋กูป๋อด้วยพละกำลังในปัจจุบัน แต่ก็ยังพอขัดขืนสักครู่ได้อย่างไม่มีปัญหา แต่เขามีร่างเดิมของเสี่ยวอู่อยู่บนไหล่ เขาไม่ต้องการให้เสี่ยวอู่ได้รับอันตรายใดๆ เจ้า ตู๋กูป๋อจ้องมองไปที่ถังซานด้วยความเคลือบแคลง แน่นอนว่าสิ่งที่ปรากฏมา ออกมาจากมือของถังซานนั้นคือค้อนเฮ่าเทียนและหญ้าเงินคราม อันเป็นวิญญาณยุทธ์คู่ ซึ่งคนนั้นก็น่าจะเป็นเจ้าปีศาจน้อยถังซานแน่นอน แต่รูปลักษณ์ และลักษณะนิสัยของถังซานเปลี่ยนไปมากเกินไป เขาจึงวางแผนที่จะจับถังซานก่อน จากนั้นค่อยถามเขาในภายหลัง ท่านพี่เฒ่า เราหาที่สนทนากันดีกว่าไหม ขณะที่พูดถังซานตบไปที่กระเป๋าของเขา ก่อนจะเก็บลูกกลอนปราณอสูรไว้ข้างใน จากนั้นจึงดึงเสี่ยวอู่เข้ามาสู่อ้อมกอดอีกครั้ง ตู๋กูป๋อพยักหน้า และตบไหล่เสวี่ยเปิง เช่นนั้นเจ้าจัดการกับสถานการณ์ที่นี่ที พูดจบเขาก็สาวเท้าเดินไปจากไป ถังซานจึงเดินตามเขาไปด้วยเช่นกัน แต่ตู๋กูป๋อกลับขยับไปด้านข้างเล็กน้อย โดยรักษาระยะห่างจากถังซาน ครึ่งเมตร เขาต้องการห่างจากลูกกลอนปราณอสูรงูตะวันเพลิงสิบหงอน ถังซานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ นี่ท่านขี้ขลาดเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน ใบหน้าชายชราของตู๋กูป๋อแดงขึ้น ขอเวลาสักพัก แม้ว่าทุกอย่างจะชี้ให้เห็นว่าเป็นเจ้าคือเจ้าปีศาจน้อย แต่เจ้าจะเติบโตขึ้น แล้วทำไมจึงเปลี่ยนรูปลักษณะเป็นแบบนี้ไปได้ ถังซานชี้ไปที่โรงน้ำชาข้างหน้าว่าไปกันเถอะ เราจะคุยกันที่นั่น ทางด้านองค์ชายเสวี่ยเปิงบัดนี้ ใบหน้าแข็ง ค้างคิ้วของเขาย่นเล็กน้อยราวกับว่ากำลังคิดอะไรบางอย่าง เขาโบกมือให้ทหารรักษาจัดการเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าไปในโรงน้ำชา ถังซาน ขอห้องส่วนตัวและรินชาส่งให้ผู้อาวุโส เกิดอะไรขึ้นเจ้าปีศาจน้อย ทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ เมื่อถังซานชี้ไปที่กระเป๋าสารพัดนึกที่เอว ตู๋กูป๋อก็เชื่อในระดับหนึ่งแล้วว่านี่คือถังซาน ไหนจะวิญญาณยุทธ์คู่นั้นอีก รวมทั้งกระเป๋าสมบัติสารพัดนึกที่เขามอบให้ถังซานนั้น แม้แต่จิตประหลาดคนอื่นๆก็ไม่อาจรู้จักมัน เขาเชื่อใจถังซานแล้ว ถังซานวางเสี่ยวอู่ไว้บนต้นขาของเขาอย่างระมัดระวัง และมองไปที่ตู๋กูป๋อและเอ่ย ผมของท่านเปลี่ยนสีแล้ว เช่นนั้นพิษที่เหลืออยู่ในร่างกายของท่านก็น่าจะสลายไปเกือบหมดแล้ว ยินดีด้วย ขณะที่ฟัง ตู๋กูป๋อสีหน้าผ่อนคลายลงมาก ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นปีศาจน้อยจริงๆ ว่าแต่ทำไมเจ้าหล่อเหลาขนาดนี้ สอนข้า บางทีข้าอาจจะกู้คืนจิตวิญญาณอันวัยเยาว์ของข้าขึ้นมาได้ รอยยิ้มของถังซานแข็งค้างเล็กน้อย มันจะง่ายแบบนั้นได้เช่นไรเล่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงหลังจากปลุกพลังวิญญาณครั้งที่สองข้าที่ได้รับสืบทอดมาจากแม่ และถังซานก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนับตั้งแต่เขาเริ่มเดินทางไปกับพ่อ การเข้าไปในเมืองแห่งการสังหาร จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าชิงโต เมื่อถึง ถังซานพูดถึงเสี่ยวอู่ที่สละตัวเองเพื่อช่วยเขา ดวงตากลับจ้องมองไปที่เสี่ยวอู่อีกครั้ง ดวงตาเศร้าโศกและอ่อนโยนอย่างไม่อาจบรรยายได้ ตู๋กูป๋อรับฟังทุกสิ่งที่เขาพูด เจ้าปีศาจน้อย เจ้าเป็นคนประหลาดตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆ แล้วเจ้ามีสายเลือดของสัตว์วิญญาณเช่นนั้นได้หรือ ท่านปีศาจเฒ่า แม้ว่าแม่ของข้าจะเกิดมาเป็นสัตว์วิญญาณ แต่เมื่อเธอมีข้า เธอก็เป็นมนุษย์แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณยุทธครอบครัวของเราจะไม่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ และแม่จะไม่กลับไปเป็นจักรพรรดิเงินครามอีก ข้าไม่คาดคิดว่าก่อน ว่าข้าจะต้องเจอกับสิ่งเดียวกับที่พ่อแม่ของข้าเจอ ข้าจะไม่ปล่อยสำนักวิญญาณยุทธไว้อย่างแน่นอน ตู๋กูป๋อมองไปที่ถังซานตรงหน้า เขาไม่สามารถกั้นความเศร้าไว้ในใจได้ ในบรรดาคนที่เขารู้จัก ถังซานเป็นคนที่มีรูปร่างโดดเด่นและมีพรสวรรค์ที่ทุกคนต่างใฝ่ฝัน แต่ใครเล่าจะรู้ ทุกสิ่งที่เขาเป็น กลับต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาล มากกว่าที่วิญญาจารย์ทั่วไปจะประสบพบเจอ โศกนาฏกรรมของพ่อแม่ การสังเวยวิญญาณของคนที่รัก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคนที่มีอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่การที่เขายังสามารถยืนหยัดได้เช่นวันนี้ นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตใจอันเข้มแข็งและตั้งมั่นของถังซาน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Ang Pao Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ